BofA ชี้ หก หุ้นที่จะเป็นผู้นำคลื่นชิปมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบหก กระแส เอ ไอ บูมยังไม่เย็นลง แต่กำลังขยายตัวแรงขึ้น นี่คือมุมมองของวีวิก อัลยา นักวิเคราะห์จาก Bank of America แม้นักลงทุนสายระวังจะกังวลเรื่องมูลค่าหุ้นที่ดูแพงเกินจริง แต่อัลยาเชื่อว่าอุตสาหกรรมนี้เพิ่งอยู่แค่ช่วงครึ่งทางของการเปลี่ยนแปลงระดับทศวรรษ และผู้เล่นหลักที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้คือ NVIDIA และ Broadcom ยอดขายชิปโลกจะแตะ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบหก ในรายงานชื่อ สองพันยี่สิบหก Year Ahead ผันผวนแต่ยังสดใส อัลยาคาดว่า ยอดขายเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกจะโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจะทะลุระดับ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในปี สองพันยี่สิบหก เขาเน้นว่าบริษัทที่น่าลงทุนที่สุด คือบริษัทที่มี moat ชัดเจน ซึ่งวัดได้จากโครงสร้างอัตรากำไร หก หุ้นชิปตัวท็อปที่ BofA เลือกสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นอกจาก NVDA และ เอ วี จี โอ อัลยายังเลือกหุ้น Large Cap อีก สี่ ตัว เป็นตัว top pick ได้แก่ หนึ่ง Lam Research สอง เค แอล เอ สาม Analog Device สี่ Cadence Design System อัลยากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า การลงทุนในหุ้นชิปจริง ๆ แล้วง่ายมาก คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งนักวิเคราะห์ฝั่งขายด้วยซ้ำ แค่เอารายชื่อบริษัททั้งหมดมาเรียงตาม Gross Margin แล้วซื้อ ห้า อันดับแรก โอกาสพลาดแทบไม่มี ตลาด เอ ไอ Data Center ใหญ่แค่ไหน BofA ประเมินว่า ที เอ เอ็ม ของระบบ เอ ไอ Data Center จะเกิน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันสามสิบ เติบโตด้วย ซี เอ จี อาร์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เฉพาะ เอ ไอ Accelerator อย่างเดียว โอกาสมูลค่า เก้าร้อย พันล้านดอลลาร์ แต่ตลาดยังระวังเพราะ Data Center แพงมาก แล้ว อาร์ โอ ไอ จะคุ้มไหม Data Center ขนาด หนึ่ง กิกะวัตต์ต้องใช้เงินลงทุนมากกว่า หกสิบ พันล้านดอลลาร์ ราวครึ่งหนึ่งของเงินทั้งหมดเท่ากับฮาร์ดแวร์ คำถามใหญ่คือ ผลตอบแทนจะคุ้มจริงหรือไม่ อัลยามองว่าการลงทุนตอนนี้เป็นทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพราะ Big Tech ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องลงทุนเพื่อปกป้องอาณาจักรเดิมของตัวเอง NVIDIA อยู่คนละจักรวาลกับหุ้นชิปทั่วไป อัลยาบอกชัดว่า NVIDIA ไม่ควรถูกเปรียบเทียบกับผู้ผลิตชิปแบบดั้งเดิม ตัวอย่าง ชิปทั่วไปราคาเฉลี่ย สองจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ แต่ จี พี ยู ของ NVIDIA ราคา สามหมื่น ดอลลาร์ต่อชิ้น แม้บางคนกังวลว่า Market Cap ของ NVIDIA อาจชนเพดาน แต่ BofA ชี้ว่า Free Cash Flow คาดว่าจะรวมกันเกือบ ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์ ใน สาม ปีข้างหน้า หากปรับตามการเติบโตแล้ว Valuation ยังถือว่าถูกมาก Valuation ของ NVIDIA ยังถูกเมื่อเทียบกับตลาด พี อี จี Ratio ของ NVIDIA อยู่ที่ ศูนย์จุดหก เท่า ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ใกล้ สอง เท่า อัลยาทิ้งท้ายว่า Valuation ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน